คุณจะได้รับแรงกระแทกเยอะมากครับ ตอนที่คุณสร้างชีวิต คุณจะโคตรเจ็บปวดโดยเฉพาะจากคนใกล้ตัว คนรักคุณ ลูกคุณ สามีภรรยา พ่อแม่ที่ไม่เชื่อในตัวคุณ แต่คุณยังคงต้องเชื่อตัวเองค่ะ หลายครั้งที่โอป้าร้องไห้บ่อยมาก สิ่งที่เสียใจที่สุดครับ คือคนใกล้ตัวไม่เชื่อเรา นี่คือสิ่งที่เป็นเหมือนกับเอามีดเสียบเราทั้งที่เรายังเดินไปข้างหน้า เจ็บมากเลยครับ แล้วโอป้าเข้าใจคุณนะ ตอนที่คุณกำลังสร้างชีวิตในตอนนี้แล้วไม่มีใครเชื่อคุณเลย แต่มันงดงามครับ ทำไมมันงดงามล่ะ ก็คุณเจ๋งไง คุณสว่างมากพอที่จะทำให้คนในครอบครัว และผู้คนที่เขาเห็นคุณว่าคุณเจ๋งยังไง อย่างน้อย เหมือนที่โอป้าบอกคุณให้คุณรักษาศรัทธาในตัวเอง พระเจ้าหรือจักรวาลไม่ได้โชว์บ้านหรูๆ รถหรูชีวิตที่ดี เงินก้อนใหญ่ให้กับพ่อแม่ คนรักหรือเพื่อนคุณหรือคนในโซเชียลเห็น ทำไมเราไม่ควรบอกความฝันใหญ่กับใคร ทำไมเราไม่ควรเล่าวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ให้กับใครฟังในตอนที่เราสร้างชีวิต เพราะพระเจ้าหรือจักรวาลให้เราเห็นคนเดียว นั่นแปลว่าเรามีสิทธิ์โดยชอบธรรมที่เห็นมัน แต่หน้าที่ในการที่คุณจะให้มันเกิดขึ้น คุณต้องใส่กุญแจครับ คือศรัทธา บวกซักซ้อมภาพในหัว บวกรู้สึกร่วม บวกการกระทำที่สอดคล้อง และอนุญาตให้มันเกิดขึ้น หลายครั้งเรามักจะโดนบั่นทอนความฝัน เพียงเพราะคนอื่นเขารู้ความฝันเรา แล้วเขาไม่เชื่อเรา บางทีมันไม่ได้ส่งผลกระทบกับเราโดยตรงหรอก แต่มันก็เป็นเหมือนกับเสี้ยนที่อยู่ในเท้าเราที่มันเจ็บนิดๆ เดินได้นะ แต่ก็เคืองๆ แต่สุดท้ายเราก็ต้องเอาเสี้ยนออกจริงปะ เพราะฉะนั้นให้คุณรักษาความฝันอันยิ่งใหญ่เอาไว้ วันหนึ่งที่ความสำเร็จมันเกิดขึ้นมหาศาล ทุกอย่างจะตะโกนในแบบของมันเอง